เยธัมมาเหตุปัปภวา เตสังเหตุงตถาคโตอาหะ เตสัญจโยนิโรโธจะ เอวังวาทีมหาสมโนติ ธรรมทั้งหลายเหล่าใดมีเหตุเป็นแดนเกิด พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้น พระมหาสมณะเจ้าทรงสั่งสอนอย่างนี้
ตอนที่ สี่สิบหก ท่านพระสารีบุตร เอตทัคคะผู้มีปัญญาเลิศ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสชื่นชมท่านพระสารีบุตรหลายครั้งในเรื่องความเป็นเอตทัคคะผู้มีปัญญาเลิศ ดังเช่นในพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกาย อุปริปันธาต เล่มสาม ภาคหนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ อนุปทวรรค อนุปทสูตร เหตุการณ์นี้เกิดที่วัดเชตวัน กรุงสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรเป็นบัณฑิต เป็นผู้มีปัญญามาก มีปัญญากว้างขวาง มีปัญญาร่าเริง มีปัญญาว่องไว มีปัญญาเฉียบแหลม มีปัญญาคม ดูกรภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรเห็นแจ้งธรรมตามลำดับบทได้ในชั่วครึ่งเดือน ท่านพระสารีบุตรพิจารณาธรรมทั้งหมดเท่าที่ปัญญาของพระสาวกจะพึงมี สิ่งที่ท่านไม่รู้ คือปัญญาของพระปัจเจกพุทธเจ้า และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ซึ่งท่านไม่มีจึงไม่รู้ ไม่มีพระสาวกองค์ใดเลยจะพิจารณาเทียบกับท่านพระสารีบุตรได้ สมดังที่ได้รับการแต่งตั้งจากพระผู้มีพระภาคเจ้าให้เป็นเอตทัคคะในเรื่องผู้มีปัญญาเลิศ เล่มดังกล่าวหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กล่าวต่อว่า ท่านพระสารีบุตรพร้อมด้วยความชำนาญแตกฉานในอริยธรรมทั้งปวง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าจะกล่าวชมภิกษุรูปใดโดยชอบว่าเป็นผู้ถึงความชำนาญ คือวสี ถึงบารมี คือความสำเร็จ ในอริยศีล อริยสมาธิ อริยปัญญา อริยวิมุตติ ก็พึงกล่าวชมพระสารีบุตรนี้ว่าเหมาะสม ที่ควรจะกล่าวชมยิ่งกว่าภิกษุอื่นๆ เล่มดังกล่าวหน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสชมท่านพระสารีบุตรว่าเป็นโอรสเกิดจากธรรมที่ทรงแสดง คือธรรมเนรมิตให้เป็นพระโอรส พระองค์ทรงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ถ้าจะกล่าวชมภิกษุใดโดยชอบว่าเป็นพุทธชิโนรส คือโอรสของพระผู้ชนะมาร เกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เกิดจากพระธรรมอันเป็นธรรมทายาท ไม่ใช่อามิสทายาท ให้พึงกล่าวชมพระสารีบุตรนี้เถิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรย่อมประกาศธรรมจักร อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่าที่ตถาคตให้เป็นไปแล้ว ไปตามลำดับโดยชอบทีเดียว พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสกล่าวชมท่านพระสารีบุตรว่า ท่านเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะทำให้กงล้อธรรมที่ทรงประกาศไว้ให้หมุนไปด้วยดี เรื่องนี้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย ปัญจกนิบาต เล่มสาม หน้า สองร้อยเจ็ดสิบห้า อนุวัตนสูตร ว่าด้วยองคุณของพระสารีบุตร และโอรสพระเจ้าจักรพรรดิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระราชโอรสองค์ใหญ่ของพระเจ้าจักรพรรดิทรงประกอบด้วยองค์ห้าประการ จึงทำให้จักรที่พระราชบิดามอบให้หมุนไปโดยธรรมเท่านั้น จากนั้นอันมนุษย์หรือสัตว์มีชีวิตใดๆ ผู้เป็นข้าศึกย่อมหมุนกลับไม่ได้ องค์ห้านั้นคือ รู้จักผลหนึ่ง รู้จักเหตุหนึ่ง รู้จักประมาณหนึ่ง รู้จักการหนึ่ง รู้จักบริษัทหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระสารีบุตรประกอบด้วยธรรมห้าประการก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมทำให้ธรรมจักรชั้นเยี่ยมที่ตถาคตมอบให้แล้ว ให้เป็นไปโดยชอบเทียว ธรรมจักรนั้น ย่อมเป็นจักรอันสมณะ พราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครในโลกจะหมุนกลับไม่ได้ ธรรมห้าประการนั้นคือ พระสารีบุตรเป็นผู้รู้จักผลหนึ่ง รู้จักเหตุหนึ่ง รู้จักประมาณหนึ่ง รู้จักการหนึ่ง รู้จักบริษัทหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสชมท่านพระสารีบุตรเป็นผู้แจ้งในปฏิสัมภิทาทั้งสี่ จากพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย อัฏฐกนิบาต เล่มสี่ หน้า เก้าสิบเจ็ด ปฏิสัมภิทาสูตรที่สอง ว่าด้วยธรรมที่เป็นเหตุให้บรรลุปฏิสัมภิทา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ จึงเป็นผู้แจ้งในปฏิสัมภิทาสี่ ด้วยปัญญาอันยิ่งเอง ธรรมเจ็ดประการนี้คืออะไร ในธรรมวินัยนี้ สารีบุตร เมื่อจิตหดหู่ ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่าจิตของเราหดหู่ เมื่อจิตท้อแท้ภายใน ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่าจิตของเราท้อแท้อยู่ภายใน เมื่อจิตฟุ้งซ่านไปภายนอก ย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่า จิตของเราฟุ้งซ่านไปภายนอก รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า เวทนาปรากฏเกิดขึ้น ปรากฏตั้งอยู่ ปรากฏดับไป รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า สัญญาปรากฏเกิดขึ้น ปรากฏตั้งอยู่ ปรากฏดับไป รู้ชัดตามความเป็นจริงว่า วิตกปรากฏเกิดขึ้น ปรากฏตั้งอยู่ ปรากฏดับไป จิตที่อยู่ในธรรม ย่อมรู้ชัดว่าเป็นจิตที่สบาย ไม่สบาย เลวทราม ประณีต ดำ ขาว สารีบุตรได้ศึกษาดีแล้ว มนสิการดีแล้ว แทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญา สารีบุตรเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้ ย่อมกระทำให้แจ้งในปฏิสัมภิทาทั้งสี่ ขยายความ ปฏิสัมภิทาสี่ได้แก่ หนึ่ง อัตถปฏิสัมภิทา คือปัญญาแตกฉานในอรรถ ปรีชาแจ้งในความหมาย เห็นข้อธรรมหรือความย่อ ก็สามารถแยกแยะอธิบายขยายออกไปได้โดยพิสดาร สอง ธรรมปฏิสัมภิทา คือปัญญาแตกฉานในธรรม ปรีชาแจ้งในหลักธรรม เห็นอรรถาธิบายพิสดาร ก็สามารถจับใจความมาตั้งเป็นกระทู้ หรือหัวข้อได้ เห็นผลอย่างหนึ่ง ก็สามารถสืบสาวกลับไปหาเหตุได้ สาม นิรุตติปฏิสัมภิทา คือปัญญาแตกฉานในนิรุตติ ปรีชาแจ้งในภาษา รู้ศัพท์ถ้อยคำบัญญัติและภาษาต่างๆ เข้าใจใช้คำพูดชี้แจงให้ผู้อื่นเข้าใจและเห็นตามได้ สี่ ปฏิภาณปฏิสัมภิทา คือปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ ปรีชาแจ้งในความคิดทันการ มีไหวพริบ ซึมซาบในความรู้ที่มีอยู่